อู้แปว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 
ก็นี่ไงมันนั่งรออยู่ดีเฮีย
เนี่ยเนี่ย เพื่อนไอ้ไล่
เขาบอกว่ากูแบบ
ไอ้ไล่โอ้ยตาย
ไอ้เหี้ยกูแตกแล้ว
อืมจอดงาม
กราบสวัสดีครับผมคุณตะนะครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม Left four Dead สองนะผม เอาล่ะคนน่าจะรู้จักเกมนี้ดีอย่างแน่นอน
ไอเนมเมีย ตาม
อือหือยิงตูด
เนมเนม เมียวิ่งตามมึงไงเนี่ย
อะไรครับเนี่ยอือหือแบบว่าไส้ไหลครับเกมนี้
เมียมาเล่นเกมอะเนี่ยเมียวิ่งตามอะ
ไหนวะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ช่วยเพื่อนดิ
ที่มีคนโดน
เอ้ยเ
วะ
ขี่คอ
ดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็น
แม่งเอ้ยเออมึงจะยิงตูด
ไอ้ตัวนี้ เป็นเวรเป็นกรรมอะไรกับจ็อกกี้นี่โดนขี่คอมาหลายรอบแล้วนะ
รักมึงโดยเฉพาะเลยนะเว้ย
เจ้าเจ้ากรรมนายเวรจริงเลย
ทุกคนครับตอนนี้ดูไปก่อนนะครับผมตั้งใจเล่นนะผม
ไอ้ตัวอะไรวิ่งบินวะ
ชิบหายแล้วมันมาหากูไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮันเตอร์
มันโดนกูโดนมาหามึงก็
มึงบ้าไปชาย บรรจุกระสุนด้วยมออะไรวะภาษาไทยเนี่ย
ลงทางด่วนลงทางนี้
มันมาหามึงคืออะไรเหี้ยแม่งกระโดดเกาะคอกูรักกูจังเลยเหี้ย
ไปครับ ไปเลยไปเลยทุกคน
ผมกับพี่น้องเจอกันมานาน
นี่อะไรเอ่ย อะดรีนาลีนสองสองฉีดเลย
เฮ้ยนี่มันกีตาร์ทุกคน ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
โอเคโพสจริงๆแดกไปก่อนก็ได้แล้วเอาไอ้อะดรีนาลีนตามทีหลัง
ลูกซองใหม่อันเก่าเนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ย
แตกขอดีๆแล้ว
โอ้
โอ้โหมีแต่ shotgun
เออมีลูกซองอย่างเดียวเลยบ้าปริชาย
ถ้าเป็นลูกซองแบบเป็นลูกซองชักอ่ะไม่ใช่ลูกซอง auto อ่ะ
ช่องชักเลยวะ
เขียนตัวอี
ทักทักทักอะทัก
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ใช่ดิ
ไปเลยวะ
ไอ้ซองไงทั้งสอง
อือหือบทเพลงนี้มอบให้แด่เธอ
โอ้โหลูกซอง
บทเพลงนี้มอบให้แด่เธอไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มอบเลย
ทั้งชาติใช้สกิลเดียว
ตูม
ไปไว้ใน
อืมแบบขาหัวขาดแล้วทุกคน
ฟ้า
โป่งชึกชึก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 
เออ
โป่ง
สับครับผมสับแบบพีบี เฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่นะปล่อยกู
เฮ้ย
ฟาดหน้าฟาดหน้า
ไงวิ่งขับไปทีบีเนี่ยไอ้สัตว์
ฟาดหน้า สับอุ้ยแม่งเอ้ยเต็มเต็มเลยหลังเพื่อนนี่แหละ
อีก อะดรีนาลีนช่วยคุณได้
เฮ้ยด่านนี้มันมีมีตัวนั่งร้องอยู่ป่าวะใช่ไหมพิษ
นี่ อ๋ออำเภอนางรองเหรอไม่มีมั้ง
ตัวนั่งร้องจ้า บ้าไปแล้วทุกคน
เฮ้ยตายแล้วคุณได้
หมายถึงกูเนี่ย ออกไป ออกไป ออกไป
เออ
โอ้โหสาวสาวรุม สาวสาวรุม
เอาตึมตึมฮาเร็ม
ภาพไหนเนี่ย
สาวสาวรุมไอ้เหี้ยนี่มี
ฮาเร็มบือ
เฮ้ยเขียวอ่ะเจ๊เขียว แม่ใครชื่อเขียวขอโทษนะครับ
ไอเวฟไงไอเวฟไอเวฟอะ
ไอ้เหี้ยอะไรพ่อเนาะ
พ่อมันไม่เหรอวะ
อันนี้มีสไนก็ลูกซองนะครับผมไม่ขอเปลี่ยนดิ ออกไป คนวะกูกันตรงนี้ให้ อืม
การยาด่วนโอ้ซอมบี้เด็ก
ตัวผ่านตรงนี้ไม่ให้ผ่านกูไม่ให้ผ่าน
โอ้
กูคือเดฟชิด คือเดฟชิด
ทุกคนสู้ๆทุกคน
กำลัง กำลัง
กูเป็นกำลังเฮ้ยใครโดนวะน่ะช่วยช่วยช่วยหน่อยดิ
กำลังโอ้โอ้เออเพื่อน
เดฟ
มึงทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกูเออ
เพื่อน โดนกูทุกดอกเลยเพื่อนโดนโดนทุกดอกเลย
เออเออเฮียใช่เอ้ยสัตว์
กระสุนโดนกูทุกดอกเลย
<laughs> ออกไป ออกไป นี่ครับเฮ้ย Charger เขาบอก Charger ชิบหายเฮียเขาบอก
เฮ้ย
Charger แล้วมันใจ โอ้โหละคุดช่วยข้าที ไอ้เหี้ย
โอ้
ลุกขึ้นเลยเพื่อนลุกขึ้น
กำลังยืนฮิวเลย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
กำลังยืนฮิวเลยไม่โดนขัดเจย
ได้เวลา เรา ทุกคน
เดี๋ยวเวลาฮีโร่
ตาบาฮีโร่เขาเดทดรี
อาบน้ำได้ไหมเนี่ย
เอาแต่ไม่เจ็ดเฮ้ย
โอ้โหกูไม่มอบบทเพลงให้บทเพลงให้ใครเลยวะ เชี่ยกูติดบั๊กยังไงอีนั่งร่องกูติดบั๊ก
มีวิท
เฮ้ย เอาได้มาได้มา
นางลองอยู่จังสวยดิ
อยากฟาดว่ะ
นั่งรองอยู่ไหน
มอบ โอ้โหเสียง
นู่นนู่นนั่งรองอยู่นู่นนั่งรองอยู่นู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
ในในใน
นู่นนู่น
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
ไหนวะ ไม่ใช่มั้ง แถวนี้แหละในห้องเปล่า
นางกูเปิดประตูจ้าเอมันนี่ไม่ขับนะ
แถวนี้แหละ
อยากแก้ปวดเพื่อนใครจะเอา
เฮ้ยหาดิหาดิผู้หญิงร้องไห้อะพวกมึงจะปล่อยไปเหรอวะ ไอ้ห่านี่
มันมียาแก้ปวดขอติดตัวไว้หน่อย
ไอ้เหี้ยแม่งโถขี้เลือด
เหี้ยมึงขี้แรงขนาดไหนวะเลือดออกขนาดนี้
ไอ้สัตว์มึงเห็นเลยไหมเนี่ย
โอ้เมื่อเอื้อ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งยืนเป็นนั่นเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้
มุมดีมุมดี
สะบั้นสะบั้น ปึ๊บสะบั้นสะบั้นสะบั้นแขนสะบั้นแขน
ออกไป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 
เฮ้ยใครโดนอะไรเหลืองๆอ่ะ โอ้ยบ้านี่
นี่
ใครมันทำกูวะเหี้ยมึงยิงกูอะ
โดดเนียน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 เอื้อเอื้อเงี้ยดูจ็อกกี้
ซอมบี้เว้ย
จ็อกกี้โอ้ยจ็อกกี้กระโดดมือแล้วหนึ่งที แตก
เฮ้ยใครแตกวะ อีเขียวนะอีเขียวอะ
คนน้ำคนน้ำยาไอ้กอไอ้ยา
ป้า ป้าแตก
เออ
อุ้ย
ยา
เกมเจอใครวะยังร่องเหรอเนี่ยอยู่แถวนี้แหละนั่งร่องเนี่ย
ยา
ล้วงมาอยู่ในห้องนี้ว่าเปิดประตูไป
กูเห็นยากูเห็นยา ดูได้
อย่านะมึง
มียาอยู่มียาอยู่มียาอยู่ใครเอาใคร
เรายา
หลังหลังหลัง
เอาดูโอ้ยตกใจหมดเลย
เอื้อกกระดกไปหนึ่งที
บ้าไปชาย Smoker ครับตัวเมื่อกี้ครับผมทุกคน
วิทย์อยู่ไหนฮะ วิทย์นั่งร้องอยู่ตรงไหน
ผมว่าเอานี้ดีกว่าไม่ต้องมาบทเพลงแล้ววะ
เอ้ยแทงคือแทงคือ
รักษาตัวเองอยู่เพื่อนใจเย็น
มันอยู่ไหนวะ
เอาละวะได้เวลาแล้ววะทุกคน
เอาแทงเอาแทงหายคันลอยอุ้ย
เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับผม
กูแทงมาหากู
แมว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 
ก็นี่ไงมันนั่งรอไม่ดีเฮีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้เจ้อย่าเพิ่งไปยิงมัน
กูตายแล้วกูตายแล้วช่วยกูหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงหัวแม่ง
ไม่ตัวไหน โอ้เพื่อนแทงไล่
เขาบอกกูแบบ
แทงไล่โอ้ยตาย
ไอ้เหี้ยกูแตกแล้ว
ไม่เราต้องหาที่ปั๊มหัวใจ
ทุกคนครับ อย่างที่เห็นครับผม โอ้โหเราไม่น่าไปกวนผู้หญิงร้องเลยครับ
โอ้ย จัง เฮ้ย
บ้าจริงบ้าจัง
ทำไมฉันจึงอยู่กับแทงเพียงลำพัง
ไปช่วยมันหน่อยดิเนี่ย
แทงอยู่ไหนวะเฮ้ย
ใครอยู่ไอ้เหี้ยลอยเลยสัตว์มันปีนมาแล้วไปกินควบคู่วะไอเกมกำลังอยู่บนหลังรถ
โอ้เพื่อน ตายสักที ตกใจหมด
ไอเกียกูตายแล้วไปทำไงดีวะ จะเกิดได้ไหมเนี่ย
หาที่ปั๊มหาที่ปั๊มด่วน
มันจะมีเหรอวะด่านเนี่ย
มีมีมันก็มีแหละด่านนี้ต้องมีอย่างน้อย หนึ่งถึงสองเครื่อง
ทัดทัด กูมีอะไรจะบอกเว้ยกูมีอะไรจะบอก
อืม อะไร
ไม่
โอ
เอาไอ้สัตว์มึงจะบวกต่ออีกแล้วเนี่ย
้ย
เฮ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะดีหน่อยนะถ้าซอมบี้มันดอกยาเนี่ยเออ
รู้สึกหูอื้อมาตอนเนี้ยเพราะว่าแม่งเออน่ะตายมึงไอ้เหี้ยโบลคุดมึง
อะไรนะ
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โมโลทอฟไปเนี่ย
เออ
หาเรื่อง ไม่อะไรจะบอกก็หันไปยิงรถโอ้โหหาเรื่องนี่
เออโหมือเลื่อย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 เอาอีกเอาอีกอือหือตัวแตก
กระเพกกระเพกกาเพก
เฮ้ย Charger เออเออเออ
กาเพก
Charger มาดิวะ นู่นครับนี่ไม่ให้ผมเล่นนะครับอันนี้จะดูดูดูเขาอยู่ครับผม ผมกลายเป็นศพไปแล้วครับผม
อะไรอะไรเอ่ยไปบอม ไหนยาวะ
ฟันเออนั่นแหละอือหือแบบขาดเลย เอาวะ
เออ
อ๋อเหี้ย
โอ้ยโอ้ยจับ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 
ไอ้สัตว์ เฮ้ยช่วยช่วยมันด้วยช่วยมันด้วยจ็อกกี้มาแล้ว เออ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 อืมไอ้
ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
คุณคุณตายแล้ว
เอา
ศพศพอยู่ข้างๆรถน่ะ
อยู่ข้างรถไหนวะ
โอ้ย
ข้างในอ่ะกูอยากรู้ไอ้เกมมึงผ่านมากูไม่เห็นวะมึงไม่เห็นไอ้นั่นเนี่ยเนี่ยรถนั่นแหละข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เอ้ย
ในนั้นนั่นน่ะเออ
โอ้โห
นั่นแหละไอ้เหี้ย อนาถมาก
ไอ้ตอนนี้เดี๋ยวนะ
โอ้ยยิงแม่งไอ้
เป็นอะไรกันวะน่ะข้างล่างมึง
เอาเหี้ยอะไรกัน
ทำเหี้ยกันเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหาชุด
เหี้ย
สภาพไอ้เหี้ยเอ้ย
ลีลาเลยโอ้
เออนะ
ใครว่าอุ้ยใครคิดว่าไอ้เกมเป็นซอมบี้ยังคือสนามบินละ
อะไรวะ
มีฮิวให้เกมขอหน่อย
ใคร เออตายเออตายเลยไอ้เหี้ย ก็จะมาชวนนะฮะก็ดิ่งตกหลุม เออนะ
ใครว่าอู้
ตายเลย
มัน มันอยู่ฝั่งไหนนะอยู่ตรงนี้
ไอ้พัดไอ้พัด ไอ้พัดอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไอเสียงมีเสียงมีเสียงผีคางอยู่อะ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่มีชุบเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบอยู่นู่นชุบอยู่นู่นเดี๋ยวไปเอาให้
เสียงอะไรวะเออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้กระโดดมาแล้ว
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเตอร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ช่วยกันช่วยกันหน่อยเออเออนั่นแหละ
ไม่ยอมเลย
ตรงนี้ข้างล่างมีอะไรเอ่ย
โอ้โหโอ้โหช็อตหำ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอะดรีนาลีน
โอ้ย อ้อ อะไรเนี่ยโอ้ผมตื่นขึ้นมาแล้วครับทุกคน
ขึ้นไปไง
ในที่สุด
ไอ้เหี้ยขาชาเลยว่ะ เฮ้ยกูกระเพกไหมหรือไม่กระเพก เอานี่ดีกว่ากระสุนกูหายหมดแล้วว่ะเพื่อน
เนม เนม
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะแต่เย็นๆ
กาแฟ กาแฟใช่ไหมเนมเอานี่ไป
โอ๊ย โอ๊ย
ใครเพกกูไม่เฮ้ยเฮ้ยเอาวุธคุด
อุ้ยมึงสาดกระสุนมาโดนกูหมดเลยใช่ไหม
เฮ้ย ทุกทุกเม็ดจริงๆ
เนม
กูไม่กระเพกกูไม่กระเพกใครกระเพกใครกระเพก
ใครใครกระเพกบ้าง
ไหนมึงเดินดิ
เกมไอ้เหี้ย
ไม่ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
เดินกันดิ เดินนะเดินไทย
ไปเลยนี่
ไอ้เหี้ย
เอาฉีดเลยลดการกระเพกจึ๊ก
เหี้ยตก
บับ
นี่นี่ต้องมาทางนี้เออนี่แล้วก็ตรงไป โอ้ข้างหลัง โอ้ข้างหลัง
อะไร
Reloading here
เป็นฝูงเลยจ้าสไลด์มือ
เฮ้ยพวกเราต้องแบบ
เอาไปพอไปเด็ก
ไม่เห็นว่า เนมเนี่ยเนม
เอาอะระเบิดเรียกระเบิดเรียกแขก
รถ เนม ว่า
ระเบิดเด็กเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กูมาแล้วกูมาแล้ววะ
โอ้โหย
ทุกคนหามุมไม่เหี้ยอย่ายิงกันเองอีกหามุมยืนอยู่
ต้องมีคนนึงนั่งย่อแหละ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูป้องกันทางนี้ให้ อืมไอ้นุ่ม
เดินตามตรงนี้ไป
เฮ้ย Charger มึงบ้าไปชาย
ชาร์จ ชาร์จ
ลงไปนอนซะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Smoker Smoker
ตามตรงนี้มาเฮ้อเริ่ม slow แล้ว
โอ้โหกระเพกแล้วมึง ไปพวกเราอนนี้ออกได้ไหมเนี่ยลูกเนี่ยเฮ้ยออกได้วะ
แม่นั แม่นทางนี้มันเนี่ย
กระสุนก็จะหมดเลือดก็จะตายเลือดไฟฟ้าน้ำมันก็จะหมด
<laughs> หมอบอมพูดม็อบ
ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้
ม็อบแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทำไงต่อทีนี้พวกเราหาทางไปทางไหนดีหรือเรามาผิดทางวะ
มันทาง หรือเรามาผิดทาง
น่าจะทางนี้
เออวะ
น่าจะทางนี้ทางนี้
นี่แหละครับเล่นทีไรมันก็จะต้องหลงทุกทีเลย
นี่ว่ากระโดดหลังรถขึ้นหลังรถเปล่ากูพาไปหาบั๊กเด้อ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หาทำ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เปล่าวะ
อ๋อเดินตามสวนหลังบ้านไปหรือเปล่า
เสียงใครเสียงใคร จ็อกกี้บอกจ็อกกี้มาจ็อกกี้เรามันบอกจ็อกกี้อยู่รอบๆเฮ้ยมีฮิวมีฮิว
เออใช่เดินตามสวนหลังบ้านไปถ้ามีซอมบี้อยู่แสดงว่าถูกทาง
เฮ้ยมีระเบิดด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยโอมี shotgun แต่ไม่มียาเลยมีกระสุนระเบิดด้วย
ระเบิดไปแล้วเว้ย
กลางกระสุนระเบิดแล้ว จ็อกกี้ขี่หัวกู อื้อหือโดนกูทุกดอกเลยเพื่อน
เฮ้ยพวกมึงลงมาทางนี้
ต้องที
ลงมาทางนี้ลงมาทางนี้ลงมาทางกูนี่ลงมาลงมานี่ลงมานี่เห็นกูไหมเห็นกูไหมลงมานี่ลงไปข้างล่างไง
ระเบิดก่อนโอเค
แต่ยิงข้างบนก่อนนะยิงข้างบนก่อนยิงข้างบนก่อนเห็นผีข้างล่างไหม
โอ้ยโอ้ยสไลด์ลง กระสุนระเบิดกระสุนระเบิดกระสุนระเบิด
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไอ้สโมก
ใครกระสุนหมด
สโมก
เฮ้ยกระสุนกูหมด
ลงไปไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ละเกมมึงต้องหาเฮ้ยนี่เกมเกมเห็นกระสุนละเห็นกระสุนละมานี่มานี่มานี่ตามมาตาม โอ้ย โอ้ยผีเอ้ย
เยอะเออยังไงกองกระสุน
มา
ไหนวะ
นี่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 
เฮ้ย
come here come here man
หากองยาด่วน
กูมีกล่องยากูมีกล่องยาใครอยากฮิวใครอยากฮิว
ไอ้เก่งก่อนไอ้เก่ง
ใครก่อนใครแย่สุดเก่งเก่งเก่ง
ลาย
มานี่ <laughs> อยู่นิ่งๆเออ
เดี๋ยวลูกคำตัวสิ
เอือ
อาจจะบอกทุกคน
ระเบิดเรียกแขกของแท้แน่นอน
We can get up here.
Get up here get up here โอ้โหน้ำนี่ครับ
เขาจะเลสคิดด้วยมันเป็นเลสคิด
น้ำเขียววะทุกคน
ขึ้นเนินไป
หิวเลย
ว่าเขียนเนื้อบูบอยเนี่ย
เออขึ้นเนินไป
<laughs> บอย
ขึ้นเนินไปอือหืออื้อหือยิงโดน
เอาวะ พวกเราต้องรอดชีวิตให้ได้ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เล่นสวนสนุกเข้าสวนสนุกเล่นเล่นก็เล่นกันไป
โอ้โห
คัตเตอร์สวนสนุก
แม่งแขกเยอะจังเลยสวนสนุก
โอ้ยโอ้ยกูหมอบกูหมอบกูโดนพิษกูโดนพิษ
ชิบหายละ
cover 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 เออ
เฮ้ยปวดเยี่ยม Boomer Boomer Boomer
เฮ้ยช่วยชุบคนหนึ่งเลยต้องชุบคนหนึ่งละ
โอ้ย
โอ้ยผีเยอะเกินบางทีอะ
ล้มหมด
เฮ้ยทุกคนช่วยกันหน่อยไอ้เหี้ย
ชุบใครก่อนก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆ
เก่งอยู่ไหนเนี่ยเก่งช่วยกันยิงไอ้เหี้ยนี่หน่อย
เออ
ผีเป็นรอยเลยเหี้ย
ไม่ ไม่นะมันจะโดนกระตืบตายคนต่อไปเฮือ
ตายแล้ว
เฮือ
โอ้ยเหี้ยมันชุบไม่ได้อะมัน
วิ่งไป วิ่งหนีไป
ออกไป ไหนวะ เอาในซบไอ้เกมมันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าง
ศพกองเต็มเลย
อย่างเหี้ยเลย
เฮ้ย Smoker ข้างหลัง
เหี้ยเนี่ย
Smoker ข้างหลังมึง
หลังใครหลังกลัว
นู่นนั่นนู่นน่ะนั่นน่ะนู่นน่ะ
นู่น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 
แล้วแล้วเก่งอะ
เรียบร้อย
โดนสโมกเกอร์ฆ่าตายก่อน
เอามึงตายกันเหรอเอาไอ้เหี้ยกูด้วย
เออโดนสโมกเกอร์ฆ่าตาย
เรียบร้อย
ด้วยไอ้เก่งยังรอดอยู่ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย โดนสโมกเกอร์ฆ่าตายก่อนมึงไอ้เหี้ย
ไอ้จันไรนี่มีที่รอดไหมเนี่ยมีคำพูดแบบรอดให้กูรอดไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่เหี้ยแตกเลยทุกคน
Help me please help me please
แย่เนี่ยทุกคนครับ อันนี้
โอ้กลับมาไกลมากเลยวันรอบนี้
โอเคครับทุกคนดีนะครับเกมนี้มันตายมันเกิดใหม่ได้ครับแต่ก็แลกมากับการกลับมาที่เดิม นะครับ speedrun speedrun
ไปเราเริ่มรีบๆเลยกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะจัดนะตอนไปถึงไอ้สวนสนุกนั่นน่ะ
อืม
ยิงหัว
จะจะเรียกว่าเดินฝ่าซอมบี้ก็ไม่ได้อะแต่ก็ต้องแบบอย่าให้มันตีถ้ามันตีมันก็ติด slow
เออแหละ แล้วแม่งโหดเยอะไอ้เหี้ย ชอบไปเกมพวกอนาถนะเฮีย
จำได้ว่าตรงนี้มันจะมีนี่ไง อะดรีนาลินน่ะหนึ่งก้อน
ปึ๊บ
ก็ต้องแวะเก็บของบ้างเป็นบางครั้ง
ไปกันเลยว่ะ ต้องมีถังน้ำมันถังน้ำมันใครอยากใช่ไหม
แก๊ส มีถังแก๊สอยู่บนรถพูด
โอ้โหไอ้เฮีย
ทำไมถึงโดนโดนยำอยู่ผู้เดียว
โอ้ยออกมาจากรถด้วยอย่ายิงถังน้ำมันนะ ชิบหายเลยแหละ
มันจะยิงอะไรเงี้ย รีบไปเถอะ
ตาย
อย่า
จะเสียเวลาพวกมันมาก
ไปซะ
อื้อ
เลย
โอ้ย แม่เจ้าโอ้ย
ตรงนี้มี
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วทุกคน
โอ้รอบรอบนี้เป็นปืนรอบนี้เป็นปืนที่แบบยู
มาแล้วมาแล้ว
เอ็มพี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ อย่าให้มันเข้าใกล้อย่าให้มันเข้าใกล้มึงใครเนี่ย อือหือ
ลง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 เราต้องรีบลงแล้ว
ไป ลองรีบลงเลยดิ
สามสองหนึ่ง
ไม่มีใครเอากีตาร์ไปเล่นหน่อยวะ
ไอ้ห่ายาเลยกลัวมาแล้วไม่ได้ช่วยเฮียเลย
กระสุนมา สามสองหนึ่งเงี้ยน ฉีด สปีดด้วยความเร็วแสง
เลิกยิงกูเถอะ <laughs> บอก
ไอ้แฟต I'm fat as fuck boy I'm fat as fuck boy
เฮ้ยใครโดนเนี่ย
ข้างบนนี้จำได้ว่ามีปืนเขาเป็นปืนดีๆสไนเจ้าเดิม
อะไรวะ โอ้โหไอ้เฮีย
อย่าหาเล่นเลยสไน เราต้องขึ้นทางนี้ทางเดียวเท่านั้น
โอเคขึ้นไปละขึ้นไปละมามามา
ผมว่าโย โอปืนที่เล่นสนุกดีแฮะ
เนี่ยอีเอาตรงเนี้ยมันจะมีมาอีกเป็นฝูงเลย ตัวทางเดียว
อย่ายิงนะ อย่ายิงนะเกมอย่าคิดเชียวนะ มีอะไรจะบอกมึงไม่ต้องบอกกูหรอกอย่างนั้น โอ้ยอยากแก้ปวดอยู่ทุกห้องเลยเฮ้ย
ระวังรถบางคันอาจมีเสียงดัง
อดี เพื่อนอดีใครอยากได้
โอ้โหไอ้เหี้ย ตัวทั่วตัวเที่ยวด่วนทางเดียวกู
อ่ะงั้นกินเอานี่เลยกินยาแก้ปวดเอาอะดรีนาลีน เราต้องสปริน
ตายหมดซะ
อะไรเนี่ย
เจ๊
ที่ปั๊มหัวใจ ที่ปั๊มหัวใจอยู่ห้องนี้ เราจำทางได้เราจะต้องไปทางนี้
เออ ที่ปั๊มหัวใจ
และส่วนหลังบ้าน นี่
นี่ที่ปั๊มหัวใจจำไม่ได้ทางนี้
กระสุนเลยเอ่ยกระสุนไฟ
กูว่าที่ปั๊มหัวใจจำเป็นนะเว้ยใครจะถือไว้สักคนเนี่ย
กลางมาตรงนี้
ไอ้คัดคัดมาถือที่ปั๊มหัวใจดิครับ มันนี่มันนี่มันนี่
มีฮิวแล้วหรือเปล่าวะไม่มี ไม่มีนี่
อันนี้เป็นยาเปล่าเป็น
ฮิวอยู่ฝั่งโน้นนี่ไง
นี่นี่เอาที่เอาปั๊มปั๊มหัวใจหน่อยมันจำเป็นจริงอะเราตายอะ
ใช่จะเป็นว่าทีมคนหนึ่งในทีมเราตายจริงๆเนี่ยนี่นี่นี่เก่งตรงนี้ตรงนี้
แต่ แต่คือกูไม่มีอะที่ปั๊มหัวใจ
มันมีทะลุตรงนี้อยู่ แต่กระโดดตรงนี้
แต่คือกูมีฮิวอยู่ตอนเนี้ย ชิบหายแม่ย้อยอีนั่งรออยู่ข้างล่างเนี่ยจำได้ตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่ในห้องอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาอยู่ในห้องเหรอ มันเห็นมันออกมาเลยนะเว้ย
ยัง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 
ยิงดิ กระสุนไฟ
สกี้แค่ศพสกี้ตบศพตามมันนิดหน่อย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจักกี้มาหากูอีกมึงบ้าไปใช่เออใครอะ
อย่าอย่าเพิ่งไปยิงในห้องนะเว้ยในห้องในห้องมีพิษ
มาอะไรไอ้เหี้ย
มันลุกแล้ว
ไอ้เหี้ยเราเป็นกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ยิงกรอกไปหมดแม็กกรอกไปให้หมดแม็กโอ้ย
อ่ะยก ยกข่อยแน่โอ้เยอะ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 
ต้องฮิวครับจังหวะนี้ต้องฮิวโอเวอร์บี
กิบอัดอัดไซกิบอัดอัดไซ ใครโดนไอ้เกมโดนกูช่วยยิงหัวอยู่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 
ใช่ ตบอันดับไปตบนี้
ไอ้เก่งก็ช่วยกูอยู่ มึงบ้าปะนี่พวกนี้อือหือสวย
โอซอมบี้นี่ใช่ว่ามันมันแบบไม่ใช่ว่าไม่มันรำคาญนะเว้ยก็รำคาญโคตรเลยแหละ
ที่ชุบชีวิตจำเป็นมากเลยฮะกินแต่ตายง่ายตายได้อยู่ดาพวกเราเหี้ย
ไอ้ตรงไอ้สระว่ายน้ำมีของอะไรที่จำเป็นที่เราจะต้องไปเก็บบ้างเออมีเยอะเลยแต่เรายังไม่ได้ไปเก็บ
มีขวดยาด้วย ไปละไปละไปละ เอาฮิวคนหนึ่งอะใครไม่มี
โอ้ยเฉียง
เกมเกมเอาดิ
เกิดอะไรวะ
เฮ้ยช่วยนี่ช่วยนี่ช่วยนี่นะช่วยนี่นะ ช่วยเก่งอะ
ไม่ โอเคที่ปั๊มหัวใจได้ใช้แล้ว
ตายเลย กูได้ใช้แน่กูได้ใช้แน่แต่ปัญหาคือตอนเนี้ย
รวมอยู่ที่กูคนเดียวเลยรวมอยู่ที่กูคนเดียวเลยเหี้ย
มันจะเป็นงั้นแหละ
เออ Charger โอ้ยยังดีว่า Charger มึง
โอ้ยเฮ้ย
เหี้ย แค่เพิ่งเดินลงจากบันไดยังไม่ทันทำอะไรเลยเว้ย แม่งกระโดดมาจากไหนไม่รู้เหี้ยกูเจอ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
ไอ้ฮัทอยู่ในฮัท
วิ่งมาเก็บไอ้กระสุนระเบิด
อันไงครับมึงเจอกับกูแล้วไอ้เกมนั่นมึงเจอกับกูแล้วไปกูเดินมาเนี่ย
ไว้เผื่อแผ่เพื่อน
เนี่ยไว้ที่กู
ไอ้เหี้ย จัด โอ้โหเหี้ยซบโอ้โหนอนแบบ
We were just getting to be friends.
เอานะเพื่อน
กำลังไปเพื่อน
เอาไป โอ้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ไป
มาเพื่อนถึงเวลาบูทกระสุน
มาเตรียมกระสุนอะไรครบ ก่อนจะไปบวก
บูทกระสุนระเบิดไหมเพื่อนผลมาแต่ไกลเลย
มี มีน้ำมันมีน้ำมัน กูโยนน้ำมันลงไปก่อน แล้วค่อยไปพ่วง
กระสุนระเบิด
ไปเลย กูมีที่เรียกซอมบี้วะมีแบบของเรียก
ตรงนี้มีลัง
เฮ้ยนู่นนู่นมีระเบิดไฟ <laughs> ล่วงไอ้เหี้ย
เหมือนกันแหละโอ้โห
ตัวชั่วเดียวเออตัวตัวเที่ยวเดียวตกไปคืนมาไม่ได้กูบอกเลย จะได้ไหมเนี่ยกูเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มีไฟบอม
ไม่ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปาโมโลตอฟไปก่อน
เว้ยเนี่ยเล่นเป็นสาย sniper นะเว้ย เว้ยเป็นสาย sniper นะ
ได้ มามีไปบอมแล้ว
ลองยิงหนังมัน
ไอตอนขึ้นไปข้างบนนั้นมันมีเยอะใช่ไหมกูจะใช่ไอ้ระเบิดเรียกเรียกเรียกหมูด้วย
ระเบิดเรียกฝูงชน ตรงนี้มีอะดรีนาลีน อีกแล้วฉีดไปก่อนอันนึงแล้วกันจุด กูฟรีกูฟรีกูฟรี
เฮ้ยเสียงใคร
เฮ้ยฟรีกูฟรี
แทงอยู่กับกูแทงอยู่กับกู
เอามันสั่นๆก็ถึงว่ามันสั่นแปลกๆ
แทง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 
เหี้ย กูโดนโดนอีกแล้ว เฮ้ยเหี้ย
ตามไป
sniper โดนล้วงไอ้สัตว์
จักกี้ก็มาจักกี้ก็มา
สโมกยังไม่ตายสโมกตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วย
โอ้ยเฮ้ย
แทง แทงแทงแทง เฮือปลิว
แทงยี่เหี้ยนี่
โอ้ดีจริงเลยที่เตรียม
กระทืบมัน เออไอ
ดีจริงที่เตรียมอะดรีนาลีนมาเพิ่มอีกเข็มหนึ่ง
ไอห่าเอ้ยดูหน้ามันนะทุกคน โอ้โห ไอตูด
ตรงนี้มีอะไรโมโล
มีโทโมฮอคอยู่สองอันตรงนี้มีโทโมฮอคอยู่สองอันตรงนี้
กูไม่มีที่ชุบกูไม่มีที่ชุบ
โมโลสอง
เดี๋ยวกูถือเองเดี๋ยวกูถือเอง
หรอ
กระท่อมนี้เปิดได้หรือเปล่าครับเปิดแล้วมีอะไร
เฮ้ยไอม็อบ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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอเคโอเคโอเคสวย
โอ้ยเดินช้าจังไม่เป็นไรอะดรีนาลีนช่วยได้
แดกยากูไอ้เหี้ย
ชึก
เนี่ย
ใคร
ปามันบอ
กูจะ
มียาแก้ปวดมั้งใครมียาแก้ปวดสักอันมั้ย
เปิดไปข้างบนเลย ไป บึ้ม
เออ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งกูจะเลือก
อันมั้ย
กูใช้ไปแล้วกูใช้ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
บูเมอร์ บูเมอร์เพศเมีย
สวยว่ะสวยว่ะ ระวังรถนะ
ฝ่ามือพร้อมนะ
ตรงไปตรงไปเรื่อยๆนี่
ระวังรถอย่ายิงรถนะอย่ายิงรถอย่ายิงรถ
เรื่อยๆนี่ โอ้ยเดินช้ามาก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย safe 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 zone อยู่ตรงนี้
เออเฮ้ยทุกคนเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งรอดทีสัตว์
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วทุกคน
โอเคครับทุกคนมาถึงเป้าหมายที่เรารอ
โอ้ชีวิตใหม่
แล้วก็ไปด่านต่อไปกันครับ
First right, Ellis.
ปองกล
กูได้เชียร์เยอะสุด
ป้องกันตัวทั่วไปโอ้โหนักฆ่าแทง
ขับไปบอมเมื่อกี้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูยิงพันเก้า
ทำเองยังเด่นนะ
มาว่ะ เย็ดเก้กูบุรคุดกู
เย้ นักล่าวิช